ไหน48ไหนล่ะ48ที่นี่อะไรล่ะ48
เอาละครับต้อนรับแฟนหมัดแฟนมวยนะครับ FC มวยวัดนะครับมา
มาอีกสองคู่ครับอีกสองคู่
รับชมการเปรียบมวย
เราประกบเพิ่มอีกสองคู่ครับ
กันอีกนะครับ
มีไหมข้างบนเลยเอาเด็กก็ได้ตัวเล็กก็ได้ขึ้นมาเลยเอาตัวขึ้นมาเลยครับ
คืนนี้เป็นคืนที่ 2นะครับที่นี่นะครับ คืนนี้เป็นคืนที่2นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเปรียบมวยอยู่นะครับ
นี่มาด้วยกัน มาด้วยกัน
กำลังเปรียบมวยอยู่
เปรียบสามคู่เสร็จนี่ก็
ซึ่งก็เปรียบไปแล้วได้9 คู่นะครับ
ห่วงเลย มีไหมครับตัวเล็กๆนี่มวยเด็กก็มี
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะหาเพิ่มอีก จะเปรียบให้ได้ 12คู่นะครับ
อีกสองคู่ครับอีกสองคู่
ตอนนี้ได้ 10คู่ไปแล้วจะขออีก2 คู่นะครับ
ขอเป็นเพื่อนกัน แต่มีใครตีแล้วก็ตัวใหญ่ มีไหม ตัวเล็กๆมีไหมนี่เสื้อเขียวนี่
อันนี้ก็จะเป็นมวยวัดนะครับมวยวัดช่องเดียวในประเทศไทยนะครับที่มันที่สุดในโลกนะครับ
มีเปล่า มันเดี๋ยวใส่ขึ้นมาคนละ
นักมวยนี่
ใหญ่ไป
ครูบาอาจารย์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มี
ถอดเสื้อถอดเสื้อดิ
ครูนะครับ ใช้สัญชาตญาณดิบนะครับ
ออกมา
แล้วก็ วัดใจกันอย่างเดียวนะครับวัดใจกันอย่างเดียว
ถอดเสื้อเลยโอ้ได้ก็ได้กับเสื้อดำนะเสื้อดำถอดเสื้อเลย
อันนี้เปรียบมวยนะครับเปรียบมวยกำลังเปรียบกันอยู่
โอ้ถอดเลยถอดเลย
นี่ครับเปรียบกันสดๆแบบนี้ครับ
โอ้โห
เปรียบกันสดๆแบบนี้
สดสี
เมื่อตกลงปลงใจกันแล้วก็จับไม้จับมือ ลงไปจดชื่อ
สองคนไหนครับสองคนไหน
แล้วก็ตกลงกันนะครับว่าจะต่อยแบบ มวยไทยหรือว่าแบบคาดเชือกนะครับ
มันจะใหญ่กว่านะคนทีมคุณน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมวยวัดนะครับ 3ยก ต่อยกัน3ยก พอแค่หอมปากหอมคอนะครับไม่ต้อง
จะใหญ่กว่าเปล่า ถ้าเกิดไอ้ตัวน้อยๆนี่ได้อยู่
ให้ถึงกับ
เออเป็นไหนล่ะเออ ยืนก่อนยืนก่อนเออ
แฟนหมัดแฟนมวยนะครับ FC แฟนมวยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องชาวเมียนมานะครับ
เดี๋ยวค่อยลง เอาตัวเล็กนี่ดีกว่าเพราะว่ามันกระดูกมันดีกว่าเขา ตัวเท่ากันก็จริงครับแต่อายุกระดูกมันแข็งกว่า ถ้าอย่างเงี้ยเด็กอายุเท่ากันนี่ได้อยู่ครับ ใหญ่นิดใหญ่หน่อย ไม่เป็นไร กระดูกมันจะไม่ได้มันจะไม่สนุกครับออกมามันจะไม่สนุก
มวยคู่ที่1 นะครับมวยคู่ที่1 นะครับ
ตัวเท่ากันก็จริงแต่อายุเยอะครับอายุเยอะกระดูกมันแข็งกว่าแข็งกว่าเด็ก
มุมแดงนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ มามวยคู่ที่ 1 นี่ครับ มุมน้ำเงินนะครับขึ้นมารอแล้วนะครับ
อายุไล่ๆกัน ออกมาจดชื่อ
ขึ้นมารอแล้วเดี๋ยวสักครู่
มาอีกหนึ่งคู่
เดี๋ยวสักครู่เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะทำการ ต่อยเลยนะครับ
อีกหนึ่งคู่ครับ
อันนี้นะครับเมื่อกี้นะครับขึ้นไปเปรียบมวยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ลงมาจดชื่อนะครับ
มีป่ะ อีกคู่
จะเอาฉายาอะไรจะเอาชื่ออะไร คิดเอาเลยตอนนี้
มีไหมใครอยากการจะชกมวยเด็กก็ได้ อีกสักครู่นึง
แฟนหมัดแฟนมวยอย่าลืมไปชมคลิปเต็มนะครับคลิปสั้น
ดูละ
มวยมันๆนะครับมันทุกคลิปสนุกทุกคู่ที่ช่องได้นะครับที่ช่องได้
คู่สุดท้ายเลย
มีทั้งที่เป็นไลฟ์สดแล้วก็
คู่เอก
คลิปเต็มแล้วก็คลิปสั้นนะครับ
มีไหมครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ
นี่เริ่มหนาวแล้วเอาเลยนะ เจ๊ เอาบัวหนาวละ <laughs> เอา มาใส่ แฟนมวยรอนานแล้ว
มวยกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ตีกับ
กรรมการก็ไปแล้วนะครับ
หัวหน้าเผ่าเข็มทองนะครับ
วันนี้แอดมินนะครับแอดมินก็มาทำหน้าที่นี่ครับเป็น
ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยให้เกิด
แพทย์สนามนะครับนี่ครับกระเป๋า
งานนี้มาได้
พยาบาลนะครับกล่องพยาบาลอยู่นี่
นะครับ คู่แรกครับฝ่ายแดงเตี้ยครับฝ่ายน้ำเงินลูกสนิท
ก็จะมีนี่ครับ ไม้พันสำลีนะครับแล้วก็
สิทธิ์
แอมโมเนียนะครับ ไว้ให้กับนักมวย
ปาหมึก ย่างรสเด็ด
ได้ดมนะฮะ แล้วก็
หลานยายพันธุ์อ๋อ
ก๊อซพับ กับข้างในกระเป๋านะครับก็จะเป็น
ลูกสนิทหลานยายพันธุ์โอเค
normal saline นะครับเป็นน้ำเกลือล้างแผลกับ
ยายพันธุ์ ชนะมีอัดฉีดไหม
มีเซ็ตเย็บอยู่ข้างในนะฮะ เอาไว้คอย
ยายพันธุ์บอกว่าถ้าชนะให้ 500 บาทมีอัดฉีดแล้วครับลูกสนิท
ปฐมพยาบาลนักมวยแล้วก็ เย็บ แผล เล็กน้อยนะครับฉีกขาดเล็กน้อย
อัดฉีดเข้าแล้ว
มวยกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ FC มวยวัดก็อย่าลืมไปรับชมกัน ในช่องนะครับ
ส่วนคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองครับ
สำหรับไลฟ์สดจะเป็นการไลฟ์ สั้นๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์คู่นี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์คู่นี้ให้ดู เป็นคู่แรกนะครับ ว่าสไตล์การชกแบบ
ก็มวยใหม่ๆ นี่ครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับถ้าไม่มีเวทีแบบนี้ก็
ใส่กระจับไม่ถูกนะครับ อันนี้ใส่กระจับไม่ถูกนะครับ นักมวยที่นี่นะครับต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าบางคนนะครับเพิ่งจะต่อยกันครั้งแรกนะขึ้นเวทีครั้งแรกนะครับ
อนาคตก็ ยอดมวยหลายๆคนก็ กำเนิดเกิดจากเวทีแบบนี้นะครับ มวยวัดมวยเปียกต่อยเนี่ยนะครับ
ใส่ นวมก็ใส่ไม่ถูกนะใส่กระจับก็ใส่ไม่ถูกนะ
ก่อนที่จะก้าวไปสู่
อันนี้ใส่
ระดับโลกระดับ
กรรมการมาเช็คนะมาตรวจร่างกายแล้วก็
ไปเมืองกรุง นะครับต้องผ่านเวทีแบบนี้แหละครับ
ใส่กระจับไม่ถูกนะครับกำลังทำการแก้ไขอยู่นะครับ
ต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
กรรมการบอก อย่างเงี้ยเดี๋ยวมีหมันแน่ๆครับ
ผู้ใหญ่ตีกับ
เดี๋ยวเป็นหมันแน่นอน ต้องทำการแก้ไขกันนะ
หัวหน้าเผ่าเข็มทองครับ จัดโดยลุงไก่สวนสนุกกุมารทองครับ
มวยที่นี่นะครับจะเป็นช่องเดียวนะครับช่องเดียวเวทีเดียวที่มันที่สุดในโลก มันที่สุดใน
พบกัน
ประเทศไทยนะครับ นักมวยนี่
ตลอด อย่าให้กรรมการแต่งตัว
ใส่กันอย่างเดียวนะครับใส่กันอย่างเดียวใส่กันจริงๆชั้นเชิงแม่ไม้มวยไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับแล้วก็กรรมการนี่
มัดกระจับ ขวางเลย เออกรรมการ ทุบแรงเดี๋ยว
แทบจะไม่ต้องทำงานนะครับ
จุก
สับมือปุ๊บนี่นักมวยก็ใส่กันแล้วครับ ไม่มีเต้นไม่มีโยกไม่มี เขี่ยตีนขาไม่มีลีลานะครับ ไปชมกันได้ที่คลิปเต็มนะครับก็
ก็ไปเช้าเย้าแย่กันไปครับ เพื่อความสนุกสนาน
สนุกจริงๆนะครับสนุกจริงๆแล้วก็กองเชียร์ก็ล้นหลามนะสนุกจริงๆมันยิ่งกว่าช่องหลายๆสีนะครับ
ดูเพื่อความบันเทิงครับ เอาไหว้ครู ครั้งแรกทั้งคู่ครับนี่
มวยกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ มวยกำลังจะเริ่มแล้วเดี๋ยวจะไปไลฟ์ข้างบนให้ดูนะครับ
ครั้งแรกไม่เคยชกนะครับต้องให้โอกาสครับเด็กใหม่ๆ ขึ้นมา วันข้างหน้าอนาคตอาจจะเป็นยอดมวยก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่มีใครรู้ครับอนาคต
เดี๋ยวคล
ต้อิงผ่านเวทีแบบนี้ครับ
ปนี้นะครับจะขึ้นมาไลฟ์ให้ดูข้างบนนะเดี๋ยว จบคู่นี้เดี๋ยวจะไปหน้าที่ เป็นแพทย์สนามอยู่ข้างในนะครับ
พบกรรมการกลางเวที ล้มไม่ซ้ำ
เอาแล้วครับมวยกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ห้ามตีเข่ากระจับหัวห้ามใช้ สามอย่างนี้ทำได้ ไม่ฟาว ใบกรรมการ
ให้น้ำให้ท่าก่อนนะครับ ยกที่หนึ่งนะครับกำลังจะเริ่มขึ้น พี่เลี้ยงบอกเป่าหัวให้เรียบร้อยแล้วขังแน่นอนครับ
ยกหนึ่ง
มาชมกันนะครับ
เอาแล้ว
คู่แรกนะครับคู่แรกจัวหัวคู่แรก
เตี้ย เตะขวาโอ้โหประสานแข้งดอกแรกที่ไปเตี้ย
บอกแล้วครับว่ามันที่สุดในโลกครับ
ขวา
กรรมการนี่แทบไม่ต้องทำงานครับนักมวยทำเองนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่มีเต้นครับไม่มีลีลา ไม่มีเต้นไม่มีลีลาเขี่ยตีนขานะครับ ไม่มีแบบยกหนึ่งลองเชิงยกสอง แล้วเขี่ยตีนขาอะไรประมาณนี้นะครับใส่อย่างเดียวนะครับ
ไปกันแล้วแล้วโอ้โห โอ้โหมาแล้ว
เดินเตะเดินเตะสวย
มืดสนิทเดินเข้าหาครับเตี้ยเอายังไงเตะขวามืดมืดโอ้โห ตาไปเตะขวาหนึ่งเตี้ย เดินเข้าหาครับ เอายังไงมืดสนิท เตะขวาหนึ่งทีเตะขวาเกินเลย
เน็ตอาจจะกระตุกบ้างนะครับ
อยู่ดีๆ
เน็ตอาจจะกระตุกบ้างก็ต้อง
เอาแล้วมือสนิทเดินเข้าหาเตะขวาเตะขาเตะเกินเลยขวาไปขวาซ้ายขวา
ขออภัยกันนะครับ
เอาแล้วแลกกันแล้วปั๊บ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  โอ้ไอ้เตี้ยยิงดีดีปั๊บคนเตี้ยไปขวาขวาซ้ายขวา เอากันแล้วแลกปั๊บ
แลกกันแล้วครับบวกกันแล้วนะครับ
ขวา
ไม่มีลีลานะครับ
ซ้าย
ไม่มีลองเชิง มวยมีแค่ 3 ยกครับ
เอาคืนเลยสับศอกแบบนี้
<laughs>
เดี๋ยวล้มลงไป
เปียก็เปียเสียหลัก มวยมีแค่ 3ยกนะครับ2 มือ2 เท้าครับ
เอาแล้วเริ่มต่อยศอกแล้ว
เท่ากันครับ
เหลียวมองพี่เลี้ยง
อย่าไปยอมครับอย่าไปยอมใจมันต้องสู้
เอายังไงมือสนิทต่อยขวา ยังไงเตี้ยเตะขวา
FC มวยวัดก็อย่าลืมไปรับชมที่ช่อง
ขวา
กันนะครับ สำหรับไลฟ์สดอาจจะไลฟ์
ศอกนี้
ยกนี้หรือว่าคู่นี้ให้นะครับ
โอ้โหโดนแล้วต่อยซ้าย ขวา เข้า สูงสูงระวังกระจับระวังกระจับ ระวังกระจับตีนสูงมืด เอาแล้วมองหน้ากันแล้วเอายังไงดีวะ โอ้ปั๊บโอ้ขวาขวาขวาขึ้นปั๊บปั๊บ เจ็บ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 หมดยกครับโอ้โห เปิดหัวคู่แรก ขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับโอ้โห
หมดยกนะครับหมดยกแรกนะครับ เดี๋ยวลงไปก่อนนะครับ
มาถึงใส่กันเลย มันต้องอย่างนี้ โอ้โห มวยใหม่ทั้งคู่ครับครั้งแรกทั้งคู่
นี่ครับมวยใหม่นะครับเหมือนไก่ใหม่นะครับมวยใหม่ไก่ใหม่
นะครับก็คู่ต่อไปก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้เลยนะครับตีน้อยกับปู
มีทั้งม้าล่อนะครับ แล้วก็มีทั้ง ม้ามืดนะครับ
ตีน้อยมุมแดงปูมุมน้ำเงิน
แล้วก็มีพลิกนะครับ พลิกในพลิกนะครับพลิกใน
ตอนนี้ก็มวยไทยหมดแล้ว
พลิกยิ่งกว่าพลิกนะครับ
พี่เลี้ยงสอน เข้ามา